ค่ะเพื่อนคนช่อง Tararay Sriurai.com เพื่อนวันนี้ก็มาขอรีวิวค่ะ รีวิวเครื่องสำอางที่อ้อมเคยใช้นะคะ แล้วก็มีครีมที่อ้อมใช้นะมีครีมแนะนำด้วยนะคะ แล้วก็ที่หนูลืมดูนะคะเพื่อนทุกคน เริ่มแรก ก็ใช้โฟนนะ ของ เป็นของ ซากุระนะคะเพื่อนเป็นของ อะไรนะ <laughs> ดูนะ ออเดโบสึค่ะเพื่อนนี่อันนี้นะ ใช้ดีมากเลยค่ะ อย่าลืมลองใช้นะคะเพื่อน แล้วก็ นี่ติดที่เราใช้นี่อันนี้สีเข้มไปหน่อยนะ นี่ นะเพื่อน ใช้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ที่บอกให้ นะคะ ให้หน้าแดงนิดนึงนะเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้วนะคะเพื่อน ซื้อจากหน้าโรงงานมานะคะ แค่10 กว่าบาท อันนี้จะมี2แป้งนะคะแป้งแบบมีเพชร นี่
อะไร
ถ่ายคลิป อันนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ นี่ครีมหางจระเข้กับเลมอนค่ะใช้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ครีมซากุระทาไว้ทาตอนเช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะใช้ เราตอนเราแต่งหน้าก็ได้ด้วยค่ะใช้ดีมากเลยค่ะ ที่เราให้เราหน้าขาวอย่างนี้เลยค่ะ ขอรีวิวมีแค่เท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Tararay Sriurai.com ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ